จากประเด็นสงครามยูเครนอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้จะมีความเข้มข้นในเรื่องของความมั่นคงยุทธศาสตร์ทางการทหารการเผชิญหน้าในพื้นที่ต่างๆค่อนข้างมากทีเดียว เราจะกลับมาในพื้นที่แถวๆบ้านเรานะครับเราจะมองไปที่ความเคลื่อนไหวทางการทหาร ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาที่เราชวนติดตามกันมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับตาไปที่ฐานทัพเรือเรียมที่ตั้งอยู่ริมฝั่งอ่าวไทยของกัมพูชาครับซึ่งถูกหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าเป็นฐานทัพที่กัมพูชาเปิดทางให้จีนส่งเรือรบมาประจำการหรือไม่นี่เป็นเรื่องที่ต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่าฝ่ายจีนกับฝ่ายกัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาตลอด ฝ่ายกัมพูชายืนยันว่าเขาไม่ยอมปล่อยให้อธิปไตยของกัมพูชาเนี่ยมีชาติอื่นเข้ามามีอิทธิพลได้หรอกแต่ว่านี่ก็เป็นข้อกล่าวหาที่ยังไม่หายไปไหนนะครับเห็นได้จากหลักฐานที่พบว่ามีเรือรบจีนจอดเทียบท่าที่ฐานทัพเรือแห่งนี้ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตว่าจีนพยายามเข้ามามีแต้มต่อทางทะเลในพื้นที่อ่าวไทยซึ่งจะเชื่อมโยงกับทะเลจีนใต้หรือไม่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกแล้วครับมีรายงานล่าสุดระบุว่าจีนเตรียมส่งมอบเรือรบ2ลำและฐานทัพเรือเรียมให้กับกัมพูชาครับนี่เป็นรายงานที่ออกมาจาก Radio Free Asia สื่อที่ได้รับเงินสนับสนุน จากรัฐบาลสหรัฐนะครับที่รายงานอ้างแหล่งข่าวกัมพูชาที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อบอกว่าทางการจีนมีกำหนดจะส่งมอบเรือรบ2ลำให้กับกองทัพกัมพูชาพร้อมทั้งท่าเทียบเรือที่สร้างที่ฐานทัพเรือเรียมซึ่งมีศักยภาพรองรับเรือบรรทุกเครื่องบินได้ และจะมีการส่งมอบสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆให้กับกองทัพเรือกัมพูชาครับรายงานระบุว่าในตอนนี้มีเจ้าหน้าที่จีนราว100นายกำลังทำงานแข่งกับเวลาเพื่อเตรียมการส่งมอบให้กับกองทัพเรือกัมพูชาซึ่งเชื่อว่าการส่งมอบจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงสิ้นเดือนกันยายนนี้ รายงานระบุว่าที่ผ่านมาพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่ได้รับการพัฒนาและได้รับเงินทุนในการสร้างฐานทัพเรือจากทางการจีนและเป็นพื้นที่หวงห้ามที่แม้แต่เจ้าหน้าที่กัมพูชาก็ไม่สามารถเข้าพื้นที่ตรงไปได้นะครับแต่ว่าการคาดการณ์ก็คือหลังจากที่ สิ้นเดือนกันยายนที่มีกำหนดว่าจีนจะส่งมอบพื้นที่ตรงนี้ให้กับกัมพูชาเจ้าหน้าที่กัมพูชาก็คงจะสามารถเริ่มเข้าไปในพื้นที่ของฐานทัพเรือเรียมได้แล้วอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์มองว่า แม้จะมีการส่งมอบฐานทัพเรือเรียมจากจีนให้ไปอยู่ในการดูแลของกองทัพเรือกัมพูชา แต่คำถามก็ยังมีอยู่ดีนะครับว่าฐานทัพเรือแห่งนี้ จะยังมีเรือจีน หรือกองทัพจีนประจำการอยู่หรือไม่นักวิเคราะห์มองว่านี่อาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการมีอยู่ของกองทัพเรือจีนในอ่าวไทยนะครับเพราะหลายฝ่ายเชื่อว่าจีนและกัมพูชาได้ทำข้อตกลงให้กองทัพจีนมีสิทธิ์เข้าถึงฐานทัพเรือนี้เป็นกรณีพิเศษ และที่ผ่านมาก็มีภาพถ่ายดาวเทียมที่เชื่อว่ามีเรือรบจีนจอดประจำการและดูเหมือนจะมีการสับเปลี่ยนเรือรบประจำการในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยโทมัสชูกาดนักวิจัยด้านความมั่นคงที่ศูนย์ความมั่นคงใหม่อเมริกันซึ่งมีสำนักงานอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างน้อยที่สุดน่าจะเป็นลักษณะที่มีการประจำการกึ่งถาวรของกองทัพเรือจีนที่ฐานทัพเรือเรียมเพื่ออำนวยความสะดวกให้ด้านโลจิสติกให้กับกองทัพเรือจีน นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการก่อสร้างในฐานทัพเรือเรียมที่ดำเนินการอย่างรวดเร็วและยังเป็นการก่อสร้างฐานทัพเรือที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างที่บอกว่าตัวท่าเทียบเรือเนี่ยสามารถรองรับเรือบรรทุกเครื่องบินได้เลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะการสร้างฐานทัพเรือเรียมเนี่ยมีส่วนคล้ายกับฐานทัพเรือที่จิบูติซึ่งเป็นประเทศริมชายฝั่งในแอฟริกาตะวันออกครับซึ่งที่จิบูติเนี่ยจีนเลือกที่จะไปตั้งฐานทัพนอกดินแดน เป็นที่แรกเลยเรื่องฐานทัพเรือจีนที่จิบูติเนี่ยเป็นเรื่องที่จีนเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับซึ่งการตั้งฐานทัพเรือจีนที่จิบูติมีความสำคัญครับเพราะว่าจิบูติเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ถ้าไปดูลักษณะของประเทศจะเห็นได้ว่าจิบูติเนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เรียกขานกันว่าเป็นจะงอยแห่งแอฟริกาครับเป็นส่วนแหลมของทวีปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ติดกับเส้นทางเดินเรือที่มีการสัญจรคับคั่งและจัดเป็นประเทศที่มีเสถียรภาพประเทศหนึ่งในทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นทวีปที่มีการสู้รบอยู่บ่อยครั้ง BBC ไทยเคยรายงานเรื่องนี้อ้างการเปิดเผยของสำนักข่าวซินหัวที่รายงานว่าการก่อสร้างฐานทัพเรือจีนที่จิบูติเนี่ย เริ่มประมาณช่วง 2016 โดยเป็นผลมาจากการเจรจาฉันมิตรระหว่างจีนและก็จิบูติบทบรรณาธิการภาษาจีนในเว็บไซต์ Global Times ของทางการจีนระบุว่าแม้การสร้างฐานทัพแห่งแรกในต่างประเทศของจีนจะถูกมองว่าเป็นการแผ่สัญญานุภาพทางการทหารแต่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของจีนในการพัฒนากองทัพนั้น เพื่อปกป้องความมั่นคงปลอดภัยของจีนเองไม่ใช่ต้องการจะมีอิทธิพลควบคุมโลกโดยสหรัฐฝรั่งเศสและญี่ปุ่นต่างก็มีฐานทัพของตนในจิบูติด้วยเช่นกันในเวลาต่อมามีการเปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมที่ชี้ว่าฐานทัพเรือจีนที่จิบูติ เปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบแล้วแล้วก็เป็นฐานทัพเรือสำหรับเรือรบจีนที่ไปปฏิบัติการในมหาสมุทรอินเดียด้วย แม้ว่าจะมีการพูดถึงวัตถุประสงค์หลักว่าการที่จีนไปตั้งฐานทัพเรือตรงนั้นแล้วก็มีอาณาเขตครอบคลุมอาณาบริเวณของมหาสมุทรอินเดียนี่นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลาดตระเวนเพื่อป้องกันการก่อเหตุของโจรสลัดหรือแม้แต่การเป็นฐานทัพที่มีส่วนช่วยภารกิจสันติภาพในแอฟริกาแต่การที่ฐานทัพเรือจีนตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้มีหลายประเทศไม่ค่อยสบายใจ หนึ่งในนั้นก็คือประเทศอินเดียนะครับเพราะว่าอินเดียก็มีความกังวลว่าการที่จีนมีฐานทัพเรือที่จิบูติเนี่ยอาจจะเป็นการขยายอิทธิพลแล้วก็เป็นการเข้าถึงพื้นที่ที่อินเดียไม่ต้องการอยากให้เห็นเป็นการเข้ามาสอดแนมในภารกิจของอินเดียหรือไม่ นอกจากนี้เนี่ยถ้าพูดถึงมหาสมุทรอินเดียเนี่ยก็อาจจะต้องพูดถึงพื้นที่อื่นๆที่มีความสำคัญไม่แพ้กันแล้วก็อาจจะถูกมองว่านี่เป็นการขยายแผ่อิทธิพลแสนยานุภาพทางการทหารในพื้นที่มหาสมุทรอินเดียที่ครอบคลุมหลายจุดยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของแอฟริกาตะวันออกมาจนถึงแถบของเอเชียอย่างที่เรานึกภาพตามแผนที่ไปนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการมองว่าฐานทัพเรือที่จิบูติที่จีนเปิดเผยเองเนี่ยว่าเป็นฐานทัพเรือที่จีนไปตั้ง นอกดินแดนของจีนเป็นแห่งแรกเนี่ยลักษณะของการสร้างฐานทัพเรือที่จิบูติ มันคล้ายๆกับลักษณะของการสร้างที่ฐานทัพเรือเรียมมีลักษณะของท่าเทียบเรือที่มีศักยภาพในการนำเรือบรรทุกเครื่องบินมาจอดที่ฐานทัพเรือทั้งที่จิบูติแล้วก็ที่กัมพูชาคล้ายๆกันเลยตรงนี้มันก็เลยเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้คนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าลักษณะการก่อสร้างที่มีลักษณะทางศักยภาพทางการทหารที่คล้ายๆกันเนี่ยนั่นหมายความว่าจีนได้มีการวางแบบ ออกแบบ ให้ลักษณะนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อ่าวไทยด้วยหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนจับตาเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังก็คือปลายเดือนกันยายนนี้อาจจะมีภาพของการ มอบเรือรบ2ลำ มอบฐานทัพเรือเรียมและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กองทัพกัมพูชาดูแล อันนี้คือประเด็นหนึ่ง แต่ว่าประเด็นที่ตามต่อก็คือเมื่อมีการมอบฐานทัพเรือเรียม ให้กัมพูชาดูแลแล้วจีนจะยังคงมีบทบาท หรือมีอิทธิพลทางทะเลในพื้นที่อ่าวไทยอีกหรือไม่ จับตาดูกันต่อนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.